วิธีการนะคะวิธีการ เอาข้อมูลใน ในกลุ่ม ที่เรียกว่าข้อมูลในเรื่องของที่อยู่ในโน้ตในในอัลบั้มนะคะ พาทุกคนไปตรงนี้นะคะเข้ามาตรงนี้ หน้าหลัก ในกลุ่มไลน์นะคะ แล้วเลือก ไปที่คำสั่งกลุ่มนะคะด้วยความที่มีกลุ่มเยอะ นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูโน้ตอัลบั้มในกลุ่มที่มีอยู่นะคะ อ่าเขาเลือกกลุ่มกลุ่มนี้นะคะ พอเราจิ้มไปอย่างนี้นะคะจะมีเห็นว่ามีแชทมีโน้ตมีอัลบั้มอย่างนี้นะคะ เข้าไปในโน้ตก่อนอ่าโน้ตกับอัลบั้มทุกคนเห็นว่าอยู่ใกล้กันเห็นไหมคะโน้ตกับอัลบั้ม โน้ตถ้าคุณจะลบ อ่า ลบไม่ได้ นะคะดูว่าใครบันทึกคนนั้นจะเป็นผู้ลบอ่า ทีนี้ถ้าเราจะเอาข้อความ ในห้อง โน้ตนะคะก็ แตะไปที่ข้อความแล้วก็ใช้คำสั่งคัดลอกนะคะ พอใช้คำสั่งคัดลอกนะคะ คัดลอกไปไว้ที่ไหนอ่าคัดลอกไปไว้ที่ไหน เราก็สมมติว่าเราจะมาวางไว้ที่ในในกลุ่มในห้องแชท อ่า เราก็วางอย่างนี้นะคะอ่า วางอย่างนี้อืม แต่ถ้าเราจะเอารูปภาพในอัลบั้มรูปภาพจะอยู่ในอัลบั้มเห็นสามขีดเดี๋ยวเอาไปรอบสามขีด ข้างบนนี้นะคะที่ใกล้ปุ่มโทรศัพท์ถ้าเราออกไป อ่า แล้วเข้ามาตรงนี้นะคะที่มีคำว่าโน้ต โน้ตกับอัลบั้มเขาจะอยู่คู่กัน แล้วเราสัมผัสไปที่หนึ่ง ถ้าเข้มเข้มจะโน้ตและเรามาเลือกที่อัลบั้มสัมผัสตรงนี้นะคะเห็นไหมคะ มีรูปในอัลบั้มอ่าถ้ารูป เยอะๆนะคะสังเกตดูว่าจำนวนในอัลบั้มนี้ไม่ได้มีชื่ออัลบั้มแต่รู้ว่าบันทึกเมื่อวันที่ยี่สิบเดือนเก้า หนึ่งเก้านะคะ จะเอารูปในอัลบั้มนี้ก็เข้าไป ในอัลบั้มใช่ไหมเลื่อนดูนะคะ แล้วเราจะเอารูปในอัลบั้มไปที่ไหน อ่าเราก็จิ้มไปที่รูปภาพเราเลือก ไปที่รูปภาพและเราสังเกตดูที่รูปภาพจะมีวงกลมอยู่ข้างบนอย่างนี้ค่ะเราแตะไปตรงนี้ก็ได้นะคะอ่า เราเลือกนะคะเลือกรูปภาพ และใช้คำสั่ง เราจะบันทึกสัญลักษณ์อย่างนี้นะคะลูกหัวทิ่มลงบันทึกไว้ใน อัลบั้มในแกลเลอรี่ของเราในโทรศัพท์ของเราเลยนะคะใช้คำสั่งนี้ แต่ถ้าเต็มนะคะเราเราถ้า แกลเลอรี่ของเราเต็มเราก็ออกไปก่อนนะคะแล้วไปลบรูปภาพในในแกลเลอรี่ของเราแล้วค่อยกลับเข้ามาใหม่แต่ถ้าไม่เต็มเราก็เลือกนะคะว่าเราจะเอารูปภาพไหนนะคะ แล้วเราจะ เอารูปภาพนี้ไปที่ไหนเห็นไหมคะว่ามีคำสั่ง สามแง่งอ่าเป็นสองขีดนี้นะคะ เป็นมีสามจุดนี้ค่ะ สัญลักษณ์นี้คือแชร์นะคะ แล้วเราจะไปที่ไหน เลือกอ่าถ้าลงกลุ่มของเรา แล้วก็มีคำสั่ง แชร์อย่างนี้ก็ได้ค่ะ ส่งไปที่แชร์ รูปก็จะมาอยู่ในกลุ่มนี้ หรือถ้าเราจะเอารูปนี้นะคะ กลับเข้าไปใหม่ที่สามขีด แล้วเข้าไปที่ ช่องนี้ เลือกไปที่อัลบั้ม เราจะเอารูปอ่ารูปนี้เลือกรูปนี้ แล้วแตะไปที่รูปนะคะ แล้วก็ยังมีสัญลักษณ์เนี่ยค่ะ จุดสามจุด เราจะแชร์ หรือจะบันทึก บันทึกคือหัวลูกศรทิ่ม แต่ถ้าแชร์คือสัญลักษณ์อย่างนี้นะคะ แชร์ จะแชร์ไปที่ไหน ถ้าอย่างนี้มองไม่เห็น เราก็ดูเพิ่มเติมตรงนี้ได้นี่ค่ะ เราจะไปหาคนที่แชทหรือใช้คำสั่งค้นหาก็ได้ จะส่งไปที่เพื่อน อ่า จะส่งให้ให้เพื่อนคนนี้ เราก็เลือกว่าจะส่งให้เพื่อนคนนี้ เราเราก็ติ๊กส่งไปนี้ แล้วก็ใช้คำสั่งแชร์ อ่า ทุกคนลองดูนะคะ ในเรื่องของ รูปภาพนะคะ โอเค ทุกคนทำได้ค่ะ